กันนะคะทุกคนเห็นลุงบอกว่ามะกอกกำลังแก่ได้ที่ไงก็เลยเดี๋ยวจะเนี่ย จะไปกับแอดแอนนะคะแอดแอนนำทางก่อนจะไปเก็บมะกอกนะ
ระหว่างเดินทางผ่านบ้านใครผ่านบ้านใคร เรียกสิเจ้าของตื่นยัง เรียกดิ
แอดชิด
เออ
แอดชิดเที่ยงธรรมนะคะนี่แอด อุ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวนี้เช้าทำแล้ว
อุ้ยตายแล้วเขาจะว่าเราไหมอะ แอดชิดเที่ยงธรรมนะคะ
เรียกสิ เรียกสิ
แอดชิดตื่นยังก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกเนี่ยดูไฟยังไม่ปิดนะคะทุกคนไฟยังไม่ปิดนี่จะเที่ยงแล้วนะไฟยังไม่ปิด ปกติอ๋อแสดงว่าเขาไม่ตั้งอัตโนมัติเนาะ
ว่าไป 9 โมงเอง
9 โมงเองเนาะยังไม่เที่ยงโอเค แสดงว่า
พี่พรก็ตลก
เขาอาจจะได้ยินเรานะเนี่ยแต่เขาก็
ทำเป็นเงียบ
แบบเงียบๆนี่ไงนี่ไงบ้านหลัง
นี่ไง ไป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 นี่ไงตรงนี้เลยเดินไปตรงนี้ นี่เจอแล้วเป็นไง
โอ้ยอากาศเปลี่ยน
เห็นยังเห็นยัง เห็นยังนี่ตรงนี้
ยังไม่เห็น
เห็นยังมะกอก
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวดูสีหน้าก่อนดูสีหน้าหันมา
ดกมาก ดกมากทุกคนโอ้ยชอบชอบชอบ
เอา
ชอบชอบ
ไปเร็ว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 
ชอบมะกอก
โอ้โห กกอกสะเทือนอีกแล้วพี่น้อง
ชอบมะกอก
กกอกสะเทือน
อุ้ย
เอาแล้วทำไงทำไง
อุ้ย ตายแล้วทุกคน
เอา โอ
ชอบ้มากเลย
ยครู พี่พรตื่นเต้นแล้วตอนนี้
อุ้ยแต่ทำไมมันดกอย่างนี้แอด
โอ้ยลูกใหญ่มากเลยทุกคน ปาดลูกใหญ่มากลูกใหญ่มาก
ตายดก ดอกก็ยังอยู่ตายละ อุ้ยตายละ ใส่รองเท้าคุณ
ดีแล้วเรามีบันไดขึ้นเก็บแล้วเนี่ย
แต่ว่าอย่าถ่ายรองเท้าค่อยเด้อค่อยอาย
โอ้โห จ้าจ้า
โอ้ยตายเลยทุกคน
โอ้ย
ทำไมดอกขนาดนี้ตาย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  อุ้ยตายแล้ว ชอบมาก
โอ้ยโอ้ยเขาเรียกว่าหักมาเป็นกิ่งเลยนะ
โอ้ย อุ้ย หอมหอมชอบมากเลยบอกตรง
หักมาเป็นกิ่งเลยเด้อ
บอกตรงชอบมาก
ปาด
ขอชิมก่อนได้ไหมคะ
ชิมโอ้ยชิมบนต้นเลยพี่น้องอ่ะ
ชิมแบบที่ไม่ต้องปอกได้ไหมอ่ะ
โอ้นางฟ้ามาชิมบนต้นเลยงานนี้
เดี๋ยวนะ
เอ๊ะดอกมะ ใบมันนี่เรากินได้เนาะ
ได้ไหมคะ
ได้พวกใบมะกงมะกอกอะไรได้เนาะเออเนาะ
ได้กินกับลาบอร่อย
โอ้ใช่
เอาลูกนี้แล้วกัน
อ่ะชิมก่อน
ลูกนี้ลูกเล็ก
โอ้ดกจริงๆ FC ดู
เฮ้ย
นี่ดูพวงนี้ก่อน
ตายแล้ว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 
โอ้เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ตื่นเต้นตื่นเต้นเลยดกมาก
ตาย
ลุงบอกไม่มีใครมาเก็บมะกอกมากินเลยมันดกแล้ว
อร่อย อร่อยอร่อย
อุ้ยอร่อยอร่อยดิ
กำลังอร่อย กินแบบไม่ล้าง
เดี๋ยวกินตรงนี้ก่อนไหมกินให้อิ่มก่อนไหมแล้วค่อยเก็บไป
อร่อยจริงจริงจริงชอบชอบ
โอ้โหชอบชอบเลยนะ
เอาไปกิ่งเดียวพอเนาะ
นี่เอากิ่งนี้กิ่งนี้ใหญ่นี่กิ่งนี้ใหญ่คุณพร
เยอะไม่ลูกนี้ก็ใหญ่ดูสิใหญ่ใหญ่นี่
เอ้ย อุ้ยเท่าไม่เท่าลูกนี้นี่ทางพวงนี้พวงนี้
เหรอ อุ้ยมันอร่อยมากคน
โอ้ยสายตาคอยดีเด้อนี่
กินแล้วไม่ต้องจิ้มเกลือน้ำพริกเกลือเลยนะ
จ้า เออ
อืม อร่อย อร่อย
เอาแล้วเอาแล้ว
ยอดก็เยอะอุ้ยยอดดูสิ
เออยอดอู้ยอดเยอะเยอะยอดสวยมากเก็บไปกินน้ำพริกได้เด้อ
พอดีเราไม่ได้กินน้ำพริกไง
เออเออเออ
แต่ป้ากินป้ากินน้ำพริกอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ
ป้าแตนก็เลยกินน้ำพริกอยู่
อืมอืม
เราเอาแค่ช่อเดียวพอไหม
ช่อเดียวช่อเดียวหักช่อไปเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นใหม่
เหรอคะ
ใช่ อืมหักเลย
มันเยอะเดี๋ยวไม่มีคนกินกับเรา
เออเอาแต่พอกินก็ได้โอเค
เอาช่อเล็กเอาช่อเล็ก อุ้ย โอ้
โอ้ยสวยมากเลย
วาย แอน
เอ้ย เฮ้ยงามงามงาม
เอ้ย
โอ้ย <laughs>
เอ้ยแอน
เอ้ย
เงี้ยว
เอา เอา โอ้โห
ฝากหน่อยค่ะ
<chuckles> เอา
ไม่เอา
เอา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 
กำรุด
เอาเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา
แอน ข้าพเจ้าจะทำร่วงไหมเนี่ย โอ้ย อ๋อไม่ได้เอากรรไกรมา เสียดายจังเลย ทำไมดอกมันเหมือนกับดอก อะไรนะดอกสะเดาอ่ะ
เออเหมือนเนาะ
เหมือนนะเหมือน
จ้ะใช่ใช่
แอน
อืมได้ไหมดึง
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้
ดึง ดึงลงล่าง
ทุกคนเป็นคนแรงน้อย
อืม
เนี่ยดูดิมันมีเครือมันออก
เหรอ อ่ะหักล่างก็ได้เออเอา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ลุงจะว่าไหมเนี่ย
เอาลุงจะว่าไงกับลุงบอกให้มาเก็บ อ่ะ
เฮ้
โอ้ย
ได้แล้ ว
<laughs> นะถึงจะดกเราก็ไม่เก็บเยอะนะ เออ
ได้แล้วมันอร่อยจริงๆนะบอกตรงอร่อย
เออเฮ้ย เอาตรงนั้นนะมีก๊อกน้ำล้างแล้วนั่น น่ะก๊อกน้ำน่ะ อืม
เสียดาย
เออ
เสียดายมันอร่อยมากจริงๆอร่อยจริง
อืม
น้ำมูกไหล
ไป เอ้ย
จามไปเมื่อกี้
<chuckles>
อุ้ยอร่อยเนาะ
เออ
อุ้ยตัวนี้นี่เขามี
ฮะต้นอะไร
ต้นที่เราใช้ลวกเนี่ย
ฮะ
ใช้นึ่งป่านี่ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย
ไหน ไหน
มันใช่ไหมอ่ะ
จากแล้วบ่ฮู้แล้วนั่นน่ะ
เอา เหรอ
เออไม่รู้ไม่รู้
ผักอะไรนะ
เออต้องอันนี้ต้องถามดาด้า เออดาด้าเขาจะรู้ว่ากินได้ไหม
อร่อย อร่อย
อืม
อร่อยจริง ตายแล้วทุกคน ลุงจะว่าไปไม่รู้เก็บเยอะเกินไปลุง
โอ้ยลุงบอกให้เก็บเยอะๆเลย
เอ้ยระวังระวัง
เออ
ไม่แต่ลุงอนุญาตนะบอกว่า
เอาเผื่อไปกินบนรถไง เออ เออ
ไปเลยไปเก็บมันกำลังแก่ได้ที่ว่างั้น่
ใช เพราะว่าไม่มีใครเก็บ อืม
อร่อย อร่อยจริงค่ะ
อืม อร่อยมากกรอบด้วยนะ กัดทีหนึ่งก็กรอบเลยนะฮะ
เดินไปกินไป
อืม
จริงๆไม่ต้องจิ้มปก
เมื่อวานนี้เก็บมา4 ลูก อร่อยมาก
ติจะจิ้มเกลือนะนี่มัน
สองแสบก็มากินด้วยครึ่งหนึ่ง
กรอบ
<chuckles>
อืม อร่อย อร่อยจริง เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าทำคลิปก็เลยอร่อยไม่ใช่อร่อยจริง
ใช่
อืม
อร่อย อร่อยกรอบ
เกลี้ยงเลย ยกเว้นตรงนี้มันเป็นแผล อืม
เออ ไอคนกินก็กินไป ไอคนน้ำลายไหลก็น้ำลายไหลไป FC <laughs>
อร่อย อร่อยแท้ๆอันนี้ต้นอะไรคะ
จากแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน
เออไม่รู้ต้นอะไรออกดอกนี่
เออออกดอกด้วยเรียกว่าต้นอะไรเนาะ
นี่มีดอกเต็มเลย
ดูไม่ออกอ๋อต้นแต้
ฮะ
ต้นแต้
โอ้ต้นแต่
ใช่ไหม ไม่แน่ใจ
เออ <laughs>
<laughs> เป็นคนชอบเกษตรไงก็เลยชอบมองนู่นนี่นะอุ้ย
อืม
แหมพูดเสียงดัง
<chuckles>
พูดเสียงดังเดี๋ยวน้องเขาจะว่าไหมเนี่ย เปิดหน้าต่างละ น้องน้ำมนต์ยังกับน้องโอมยังไม่ตื่นนะคะทุกคน จะรอดูหนุ่มหล่อสองคน ไม่รู้จะได้เห็นหน้าหรือเปล่า
อืม
เห็นป้าแตนบอกว่าน้องตื่น
<laughs> อืม
เพราะว่าน้องนอนดึกไงก็เลยต้องตื่นสายนิดนึง
เออ อืม
ไปทุกคนเราก็จะไปกินข้าวกันเนาะ
เดี๋ยว มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ FC ลุงบอกว่าให้มาเก็บไปเป็นของฝาก <laughs> ต้องมาเก็บใหม่แล้ว <laughs> บอกว่าให้เก็บมาให้หมด
ใช่
โอ้ย
ลุงบอกว่าไปเก็บมาใหม่เอามาทำไมน้อยๆ
เออ
พรก็เลยแอดแอนก็เลยต้องช่ว่ยนะคะเพราะแอดแอนค่อยคล่องแคล่วครูพรช้าช้านะคะกว่าจะทำนู่นทำนี่
นะ ใช <chuckles> มา
เสียงได้ยินใช่ไหมคะพูดตามนะได้ยินไหม
นะ นะ
มาจับให้
โอเคไหนอ่ะ
ต้องให้แอดแอนทำนะคะทุกคน ลุงบอกว่าเดี๋ยวมันจะไม่ แตกยอดใหม่
ใช่
มันอร่อยมากเลย
โอ้โหหอมมากเลยทุกคน หอมจริงๆ
อร่อย
โอ้ อือหือ
ไม่ได้แต่อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
โอ้โหมันมีแบบมันแก่เนาะ
น
มันแก่แล้วมันก็จะร่วง
ี่ ทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่
อืม
มันเหมือนสะเดาเลยอะดู
อืม
มันกินได้เปล่าไม่รู้เนาะ
กินได้
ดอก
ไอ้มะกอก
ไม่ใช่ดอกมันนะคะ
ดอกกินได้เพราะว่าคอยเคยไปบ้านภาษา
เหรอ คะอ๋อ
เก็บมาให้กิน
ค่ะค่ะ โอ้ยทุกคน สุดยอดเลยลุงใจดีอ่ะ
อ่ะอันนั้นก็แก่แล้ว
ลุงบอกว่าต้องตัดครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่งอกใหม่
อืมใช่เรียบร้อยแล้วตัดแล้ว
เดี๋ยวนะขอเก็บก่อนจะได้
เหลืออีกอันหนึ่ง ใช่
มันร่วง ที่นี่ไม่มีคนชอบกินเหรอคะทำไมมันเหลือเยอะจัง
กินอยู่ค่ะ กินอยู่แต่ว่าเขายังไม่เก็บ
อ๋ออุ้ยตายแล้วเขาจะว่าเราไหมเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวเขามาเอาของเขา
ยังมีเหลืออยู่ จ้ะ ไว้ให้พวกเรากินสองพวง
เออเนาะ
อ่ะ
ตู้เย็น
ไปอ่ะเราจะได้ปิดคลิป มาพี่บอลหันเต็มถุงเลยหนึ่งสองสามขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะวันนี้สะเทือนกกอกแน่นอนเต็มถุงฝากพี่อิสระและทีมงานเดินทางสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
จุ๊บ